สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับที่ นี่ สันธิญาเกาะ ยาวใหญ่ อ่าให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าของบ้าน นะฮะดูนะครับ เปิดออกมาเนี่ยเป็นวิวอย่างนี้เลยเพื่อนๆ เป็นวิวของการที่ออกมานะ เห็นบรรยากาศเกาะเต็มไปหมดเลยฮะ นี่คือหนึ่งคุณภาพชีวิตที่ อ่าเกิดมาหนึ่งครั้งเนี่ยควรจะได้นะครับ นี่ ให้ดูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะฮ่า นี่สระว่ายน้ำนะครับ ระบบน้ำเกลือนะฮะ ธรรมดาจริงๆมันสามารถเข้ามาจากออกมาจากทางห้องนอนได้นะ นะครับ พอดีทางในห้องเนี่ย มีสุภาพสตรีแต่งตัวอยู่ก็เลย เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดู นะครับ นี่คือโอ้โหบรรยากาศดีมากนะฮะ โอ้อยากให้ทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสมามากดูดิ รู้จริงรู้จริง นะครับ ตื่นเช้ามานี่ก็จะเป็นโต๊ะที่เราจะมา อ่าตัวนี้ตัวนี้ เป็นโต๊ะที่เราจะมานั่งซูมนะครับทำงานในวิวนี้เลย ตอนเช้าอากาศน่าจะดี แต่ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะดีกว่านี้นะครับพอดีนี้มาช่วงหน้าหน้าร้อนนะครับ ก็ อาจจะเขาเรียกว่ามีแดด ประปรายอ่า ไม่ธรรมดา อ่ะให้ดูบรรยากาศข้างในห้องก่อน นะฮะเข้ามาก็จะประมาณนี้แต่ก็ตอนนี้รกไปแล้ว ทางเราได้จัดบริหารจัดการ วางของเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยคือในห้องนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกนะผมในส่วนของผมเนี่ยอยู่ในส่วนของพูลวิลล่า อ่าได้อยู่ในพูลวิลล่าเลยนะครับ แล้วก็นี่บรรยากาศของ ห้องรับแขกนะครับ ด้านในจะมีห้องแต่งตัว ด้านในมีห้องนอน ก็มีห้องอาบน้ำกว้างมากเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูกัน ในส่วนของห้องนอนนะ ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะฮะก็ จะมีมุ้งให้เราด้วยนะครับอ่า มาดูบรรยากาศในห้องนอน อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าออกจากห้องนอนไปเนี่ย คุณอากาศร้อนเนี่ยก็คือกระโดดน้ำลงไปได้ นี่นี่นี่ เราสามารถออกไปอย่างนี้ได้ นี่นะ นี่นี่คือวิวข้างนอกนะ สวยหรูหรา ไม่ธรรมดามากนะครับ แล้วก็ วนกลับมาดูบรรยากาศของเตียงนี่ นี่คือที่พักที่ผมว่า อ่าเป็น boutique hotel ที่ อันดับต้นๆล่ะของประเทศนะฮะที่เรารู้สึกว่าเราอยากมา หรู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  นี่คือในส่วนบริเวณของห้องน้ำฮะ นี่นะครับก็ กว้างขวางมากๆเลยทีเดียวนะครับ ลองดูนี่นะฮะ ก็จะเป็นอ่า ตรงนี้เป็นในส่วนของตรงนี้นะก็จะเป็นชักโครกเนอะด้านในเป็น ห้องอาบน้ำนะครับอาพาไปดูด้วย นะครับ ก็จะมีอ่า accessory ในการอาบน้ำนะครับ นี่ดูนะฮะ ฝักบัวนะครับรวมไปถึงอ่า นี่นี่ฝักบัวข้างบนนะครับอ่า นะครับมาในส่วนของการ ดูแลนะครับมีโทรศัพท์ในห้องน้ำด้วยนะฮะเผื่อคุณต้องการ room service ในขณะที่กำลังออยู่ในห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จอยากจะกินเลยนะครับก็โทรสั่งได้เลยแบบนี้ได้ เขาเรียกว่ามี ห้องอาบน้ำเนี่ยแบบ outdoor ด้วย ในกรณีที่เราอยากจะสัมผัสกับธรรมชาติแบบ full อ่ะ เนี่ยนะครับก็จะเป็น outdoor ที่เราสามารถอาบน้ำได้ นี่คือในส่วนนี้สุดยอดไหม โอ้โหตอนนี้คุณอยู่กับผมแล้วฮะ
นี่
กับบรรยากาศการถ่ายแบบ
เพิ่มหน้าลงนิดนึง
ดูดูดู
เออ
ไม่ธรรมดา
สวยงามต่อไป
เออสวย
มันต้องใช้เวลาในการ
ในการ
ขึ้นหน่อย
เราว่าสวยกว่าห้ามองคว่ำนะห้ามเอว
นี่เดี๋ยวตากล้องจะ พุ่งไปอย่างนี้เลย
บรรยากาศการถ่ายแบบครับผม ดูตากล้อง
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถ่ายถ่ายรวมก่อนไหมแล้วเดี๋ยวพึ่งกับพี่ปอไป
เดี๋ยวมีถ่ายรวมด้วยพี่
ใช่
แล้วพี่พี่ยิมค่อยถ่ายเดี๋ยวเราตามไปห้องพี่
โอเค พี่พี่
ได้
โต้ก็ได้
ตัวแบบ เนี้ยแล้วดิดดิดทุกอ่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
นี่คือฝรั่งรัสเซียที่ทำงานจ็อบเสริม
กำลังมาหาผัวฝรั่ง
อ่า
เออเออเออแบบเล่นเล่นแบบนี้แหละ
มาหาผัวฝรั่ง
หนึ่งสองสามมาติด
เออผมฝรั่งยังไงชอบยังไง
ติด ถอยเท้านิดนึงถอยเท้านิดนึง